เลี้ยงเลี้ยงให้อิ่มจริงๆเดือนละครั้งปุ๋ย
เดือนละครั้งปุ๋ย ต้นหนึ่ง
พ่อบริหารยังไงเล่าให้ฟังหน่อยพ่ออย่างต้นนี้อ่ะ
อ่า ปุ๋ยหนึ่งกระสอบใช้ได้ประมาณหกถึงเจ็ดต้น หนึ่งกระสอบ
ยี่สิบห้ากิโลนะ
ถ้ายี่สิบห้ากิโล
หนึ่งกระสอบ
ยี่สิบห้ากิโลหารด้วยหก
หกต้นเท่านั้นเอง
ครับ
ใช้ต้นละเท่าประมาณเท่าไหร่พี่อัน ฮะต้นละประมาณสี่โลนะ
สี่โล เออเดือนละครั้ง
สามถึงสี่โลเดือนละครั้งไม่เคยขาดเลย
ครับ
โอ้โหถึงพี่ขวัญหนึ่งว่าว่าใช้ปุ๋ยเปลืองมากแปลงนี้
แรงมากนะ
นี่
ก็
ใช้คิงอินซีเป็นหลักนะพี่ขวัญนะ
ฟ้า อินทรีย์เป็นหลักค่ะอย่างอื่นแกไม่
ยี่สิบเป็นหลัก
ที่
ได้ใส่
ที่เม็ดที่ดินก็ยังมีเม็ดอยู่นี่แสดงว่าใช่ไหมพ่อขออนุญาต
นี่ เดือนที่แล้วนี่ใส่ไป
อ๋อนี่เพิ่งใส่ไปเดือนที่แล้ว
แล้วตอนใส่ก็ไม่ได้ว่าต้องดูอะไรนะคือทุกเดือนแกบอกว่าทุกเดือนก็ใส่ไม่ได้
ครับ ไอ้
อ๋อ
ดูว่า
ต้องดูระยะไหนนู่นนี่นั่น
จะช่วงไหนช่วงไหนระยะไข่ไก่ไข่ไม่สนทุกเดือน
ไม่
ดูแค่ว่าครบครบรอบ
ใส่ตามจังหวะจะ
ครบรอบใส่
ใส่ครบรอบใส่
ใส่ก็ใส่
ใส่ผล
บ่ายสามทุเรียนใบยังไม่สลดเลย นี่พ่อไม่ได้หยุดใบนะ ไม่หยุดใบพี่ฝัน
ค่ะ
ไม่คุมใบไม่ต้องเร่งอะไรใบทั้งสิ้น
มัน
ออก
มันก็แปลกอยู่
ออกเอง ออกเองและยอดไม่ไหลและที่สำคัญพี่ขวัญจำได้ไหม
ค่ะ
ใบชุดที่หนึ่งที่สอง
ค่ะ
ใบชุดที่สามเล็ก
อืมค่ะ
กว่า อันนี้คือเข้าตำราเป๊ะเลย ดูแขนดูแขนพ่อนี่ทุเรียนแปดปีครับ เทคนิคการทำทุเรียนให้มัน แขนใหญ่แบบนี้ แสดงว่าก่อนหน้านี้พ่อตัดตรงนี้เหรอ
ไม่ตัดข้างบนนะครับ
ตัดนู่นนะนะ ประมาณสามเมตรนะพ่อนะ
สามเมตรครึ่ง
สามเมตรครึ่ง
ถึงสี่เมตร
แล้วถึงสี่เมตรไม่เกินนี้
ไม่เกินนี้
แล้วก็ไว้แค่นี้จริงๆเลย
ไว้แค่นี้จริงๆเลย
ตอนตัดตอนนั้นทุเรียนอายุเท่าไหร่พ่อที่ตัดวางตำแหน่งแบบนี้ละ
ประมาณสามปี
สามปีแล้วตัดเลย
ครับ
ไม่ส่งขึ้นแล้ว
ไม่สูงขึ้น
เอาแค่นี้พอ โอ้แค่นี้เกินพอแล้วเหมือนพ่อบอกถ้ากิ่งที่ผมถืออยู่เนี่ย นี่สิบลูกไม่หนักนะพ่อ
สิบลูกจะใบ
สิบลูกสบายนะกิ่งนี้ พี่ขวัญ
ค่ะ
กิ่งนี้สิบลูกได้เอาสิบลูกดูหดไป กิ่งนี้หกลูกแปดลูก เบาๆ กิ่งนี้ อีกสักหกลูก
นี่
เบาๆกิ่งนี้สิบลูกกิ่งนี้สิบลูกกิ่งนี้หกลูกไม่ได้
ผมต้องใจ
กิ่งพ่อนี่ทุเรียนแปดปีกิ่งนี้หกลูกไม่ได้ กิ่งนี้
อันนี้คนละรุ่นกัน
หกลูกไม่ได้
อืม
กิ่งนี้ต้องเป็นสิบลูกอะดูดิสวยมากทุเรียนอายุแปดปีนะ
อืม
คือชอบที่พ่อพูดเมื่อกี้พ่อพูดว่าทุเรียนเนี่ยเลี้ยงให้มันอิ่มไว้เลย
ค่ะ
เลี้ยงให้อิ่มเป็นหลัก
เป็นหลัก
และก็ได้ได้ผลจริงๆนะครับ
ครับ
บางคนจะชอบบอกว่าก็เดี๋ยวค่อยดูก่อนแล้วใส่
อืม
ค่อยดูใบดูจังหวะใบอ่อนดูจังหวะใบแก่
ก็นั่นแหละเขามา คนมาดูฮานก็ถามว่าใส่ปุ๋ยยังไงบอกว่าใส่แบบนี้แหละ
ใช่
บางคนก็รับไม่ได้มันเยอะเกินว่ะ แต่เราจะเอาเงินจากเขาอะ
อ๋อ
ให้กินเลี้ยงให้อิ่ม
คือมันมันขึ้นอยู่กับการลงทุนใช่ไหมพ่อเออถ้าจะเอาเงินจากเขาเค้นจากเขามาทุกอย่างก็ควรจะให้เขากินให้ดีด้วย
อ่าได้เลย เออ
โอเคครับ อ่าวันนี้อยู่สวนพ่อสนิทนะครับอยู่กับพ่อสนิทควนเสม็ด อ่าสะเดา สงขลานี่นะครับคุณพ่อครับสวัสดีครับ
ครับครับ
ขออนุญาตเหน็บไมค์ให้คุณพ่อหน่อยขออนุญาตนะครับพ่อ เจอพ่อปีละครั้ง
ทีละครั้ง
แต่ถ้าใครที่ดูคลิปประจำเห็นแล้วว่าจะมาเยี่ยมพ่อตั้งแต่ทุเรียนยังไม่โตเท่าไหร่นะครับแล้วก็อยู่กับพี่ขวัญ
ประมาณสามปีกว่า
สามปีกว่าๆตอนนี้ทุเรียนอายุประมาณแปดปีมาอย่างแรกที่ลงรถเห็นคือตกใจ
ๆแปดปี
ตกใจไม่ใช่ตกใจอะไรนะตกใจอ้าวยอดไม่เดิน ยอดไม่เดินพ่อยอดไม่เดินจริงๆนะ
อ่า
หลายหลายต้นเลยนะพ่อบอกว่ามีเดินบ้างเล็กน้อยเห็นอยู่แต่โดยส่วนรวมส่วนใหญ่กล้องแพนไปเลยครับ ยอดไม่เดิน ซึ่งในฤดูนี้น่ากลัวที่สุดคือยอดจะเดินเดี๋ยวเดี๋ยวต้องแอบถามพ่อว่าพ่อบริหารจัดการอย่างไรแต่เดี๋ยวมาดูต้นก่อนพ่อทุเรียนอายุแปดปี ใครเคยดูคลิปจะเห็นบ่อยๆว่าพ่อตั้งใจจะไว้ สิบห้ากิ่ง
สิบสิบห้ากิ่ง
พ่อจะไว้แค่สิบห้ากิ่ง
ไว้แค่สิบห้ากิ่งแต่มันเกินนะ
ตอนแรกนะ
เออที่ตัด
ตอนแรกนะแต่ตอนนี้มันเหลือ
มันเหลือก็โอเค
เหลือก็ปล่อยมันเหลือคือมันเกินสิบห้ากิ่งไปแล้วนะครับ ต้นแตกมาก แตกจริงๆนี่ทุเรียนแปดปีนะปลิจนเหมือนกับทุเรียนอายุสิบกว่าปีแล้ว
อืม
เหมือนเหมือนถ้าพ่อเนาะสมัยก่อนถ้าเราเห็นทุเรียนอายุเยอะๆพี่ขวัญเราจะเห็นว่าทุเรียนที่ขึ้นเปลือกแบบนี้คือทุเรียนที่เป็นสิบกว่าปีขึ้นแต่นี่จากการแตกขยายร่องลึกมากและที่สำคัญพ่อดอก
ครับ
เยอะมาก
ไม่ไม่ได้แต่ง
ไม่ได้แต่งดอก ยอดมันควรจะเดิน ทำไมมันไม่เดินพ่อ ทำไมมันไม่เดิน ทำไมยอดมันไม่เดินอ่ะพ่อของพ่อ
ก็มันกินอิ่ม
พ่อเลี้ยงแบบให้มันอิ่มเต็มที่เลย
ใช่
เลี้ยงเลี้ยงให้อิ่มจริงๆเดือนละครั้งปุ๋ย
เดือนละครั้งปุ๋ย ต้นหนึ่ง
พ่อบริหารยังไงเล่าให้ฟังหน่อยพ่ออย่างต้นนี้อ่ะ
อ่า ปุ๋ยหนึ่งกระสอบใช้ได้ประมาณหกถึงเจ็ดต้น หนึ่งกระสอบ
ยี่สิบห้ากิโลนะ
ถ้ายี่สิบห้ากิโล
หนึ่งกระสอบ
ยี่สิบห้ากิโลหารด้วยหก
หกต้นเท่านั้นเอง
ครับ
ใช้ต้นละเท่าประมาณเท่าไหร่พี่อัน ฮะต้นละประมาณสี่โลนะ
สี่โล เออเดือนละครั้ง
สามถึงสี่โลเดือนละครั้งไม่เคยขาดเลย
ครับ
ใช่
โอ้ถึงพี่ขวัญหนึ่งว่าว่าใช้ปุ๋ยเปลืองมากแปลงนี้
แรงมากนะ
นี่
ก็
สามเที่ยว
ที่ที่เรามีน้ำชื้นลองเดินขุดดูจะนิ่มเลยพื้น
รู้สึก อืม
อ๋อเหรอ
คือใช้ไอ้นั่นอะ สีฟ้า
ใช้คิงอินใช้คิงอินซีเป็นหลักนะพี่ขวัญนะ
สี อินทรีย์เป็นหลักค่ะอย่างอื่นแกไม่
ที่ที่เป็นหลัก
ที่
ได้ใช้
ที่เม็ดที่ดินก็ยังมีเม็ดอยู่นี่แสดงว่าใช่ไหมพ่อ
อืม
นี่
ขออนุญาต
เดือนที่แล้วนี่ใส่ไป
อ๋อนี่เพิ่งใส่ไปเดือนที่แล้ว
แล้วตอนใส่ก็ไม่ได้ว่าต้องดูอะไรนะคือทุกเดือนแกบอกว่าทุกเดือนก็ใส่ไม่ได้
ครับ เป็น
อ๋อ
ดูว่า
ต้องดูระยะไหนนู่นนี่นั่น
จะช่วงไหนช่วงไหนระยะไข่ไก่ไข่ไม่สนทุกเดือน
ไม่
ดูแค่ว่าครบครบรอบ
ใส่ตามจังหวะจ้ะ
ครบรอบใส่
ใส่ครบรอบใส่
รอบใส่ก็ใส่
ใส่
มีวินัยเรื่องการใส่ปุ๋ยชัดเจน
ชัดเจน
ใบไม่เดินนะแปลกมากและที่แปลกคือพ่อไม่ได้แต่งดอกเลย ไม่แต่งเลยจริงๆก็ดอกยาวเท่าไหนก็เอาเท่านั้น
ไม่แต่งเลย
แล้วใบไม่เดินปกติเนี่ยคำสั่งต้นต้องส่งใบแล้วนะถ้าเขาไม่แข็งแรงพอแต่ของพ่อปีนี้ไม่ส่งใบเลย
มา ช่วงบ้างเล็กน้อย
ส่งบ้างเล็กน้อยอิ่มอิ่มนะครับ
กินอิ่ม
ปีนี้ยากไหมพ่อทำสวนทุเรียนขออนุญาตเดินแบบรอบที่แล้วมาเจอพ่อเนี่ยพ่อสุขภาพ มีปัญหานิดหน่อย รอบนี้แข็งแรงขึ้นแล้ว แล้วอะไรนะพ่อน่ะ
ปลวกปลวก
<laughs> ไปดูหน่อยอ๋อบางคนชอบถามอาจารย์ปลวกกินทุเรียนปลวกขึ้นต้นทุเรียนทุเรียนตายไหม
มันกินเปลือก
เออมันกินเปลือก
อันนี้มันจะไปซ้อมมันมันข้างในไม่มีแล้วนะไม่มีตัวแล้วมันมาแรงเกินไม่มีตัวแล้วอ่า
อือ อ๋อเนี่ยไม่มีตัวแล้วนะ
อ่า
นี่ไม่ได้เอาอะไรมาทานะปลวกนะ
ไม่ ครับ
อ๋อที่เดิน
เสร็จแล้วก็
ไม่ตายนะ
ทิ้งพลัดเลยนะเป็น
พอพอฉีดกิ่งพลัดไปตัวก็จะไม่มีละ
ตัวครับไม่มี
พ่ออะไรที่ทำยากที่สุดสำหรับทุเรียนของภาคใต้นะต้องบอกว่าภาคใต้ปีนี้เนาะมันแล้งจัดร้อนจัด
แรงจัดนี้ถึงมาวันนี้วันนี้วันที่ยี่สิบสามเดือนกับสิบวันแล้ว
สามเดือนกับสิบวันแล้วที่
หลังปีใหม่หลัง
ไม่มีฝนเลยแสดงว่า
มีอยู่นิดเดียว
อ๋อ
ช่วยอะไรไม่ได้เลย
โอ้นี่เหรอทุเรียนแล้งจัดเหรอตอนนี้เราอยู่กี่โมงอ่ะพี่ขวัญกี่โมงเนี่ย
บ่ายบ่ายสามพอดีค่ะ
บ่ายบ่ายสามบ่ายสามนะ
ครับ
ดูหันไปดูใบฝั่งนู้นนะครับใบทุเรียนยังไม่เศร้าเลยนะ
อืม
นู่นน่ะนี่พ่อบอกว่าแล้งจัดนะสามเดือนกับสิบวันแล้วนะ
นี่ แรงจัด อ่า
ที่ยังไม่ได้ฝน
ไม่ได้ฝน
บ่ายสามทุเรียนใบยังไม่สลดเลย นี่พ่อไม่ได้หยุดใบนะ ไม่หยุดใบพี่ฝัน
ค่ะ
ไม่คุมใบไม่ต้องเร่งอะไรใบทั้งสิ้น
มัน
ออก
มันก็แปลกอยู่
ออกเอง ออกเองและยอดไม่ไหลและที่สำคัญพี่ขวัญจำได้ไหม
ค่ะ
ใบชุดที่หนึ่งที่สอง
ค่ะ
ใบชุดที่สามเล็ก
อืมค่ะ
กว่า อันนี้คือเข้าตำราเป๊ะเลย
อืม
ต้นทุเรียนเนี่ยแต่ของบางแปลงนี้ไปมันกลับอยู่
ของพี่มานพอ่า
อ่าบางแปลงมันกลับหลังอยู่นะครับแต่เนี่ยใบใบชุดสามเล็ก
ค่ะ
เล็ก
อืม
เล็กเล็กเพราะฉะนั้นอัตราการเดินดอกดีมาก
อืม
เร็ว
แล้วก็ดอกออกแปลกปีนี้ออก
ดอกแปลกยังไงพ่อ
โคนกิ่ง ไม่ออกปลายไม่ออกปลายกิ่ง
คือไม่ขึ้นปลายเลยไม่ออกปลายเดี๋ยวนะหลายๆคนก็บอกว่าพ่อจะแต่ง
ไม่ขึ้นปลาย
ปีนี้พี่ขวัญยังบ่นกับผมแอบบ่นกับผมว่าปีนี้พ่อไม่แต่งดอกเลย
ไม่แต่งดอก
ปลายกิ่งไม่ออกเลยออกแต่ท้องกิ่งให้จริงๆนะครับเนี่ยออกแต่ท้องกิ่ง
และกิ่งกิ่งองศาแบบนี้คนใหญ่มันจะไม่ออกนะ
อืมกิ่งธงกิ่งตั้งเรารู้อยู่แล้ว
กิ่ง มันไม่ค่อยออก
ว่าปกติไม่ออกปีนี้
มันก็ออกมา
ปีนี้ออกอะคนอื่นก็วุ่นวายเรื่องทำดอกให้ออกความชื้นน้อยปีนี้พ่อบอกว่าดอกออกแปลกผิดปกติซะอีก
ปกติก็ออกปลายกิ่ง
ปกติจะออกปลายกิ่งแล้วเราค่อยไหลเข้ามา
ครับ
ปีนี้ได้ฉีดสูตรหนึ่งสูตรสอง
ก็คือ
ปกติเลยใช่ไหมครับแล้วก็ฉีดในด้วยไหมปีนี้
ครับ ไม่ได้ฉีด
โดยส่วนใหญ่ตอนนี้พ่อจะเอาเครื่องมือเข้ามาบริหารแล้วเนาะ
อะไร
ใช้แอร์บัสแล้วนะครับ เดินดูอีกสักนิดหนึ่งได้ไหมพ่อยังไหวไหมครับอืม
ได้ได้ทุกคน ไปดู
ชอบพ่อตัดยอดพี่ขวัญ ตัดยอดบล็อกกิ่งสร้างแขนใหญ่ก่อนเรื่องอื่นเดี๋ยวค่อยจัดการทีหลังนะพ่อนะ
ได้
เนี่ยดูนะดูกิ่งนะนี่ทุเรียนแปดปีอ่ะ
นี่ นี่มันออก
นี่นะ นี่ทุเรียนแปดปีนะพ่อ
ครับ
ดูกิ่งนะ
ถ้าธันวาปีนี้ก็เข้าเข้าปีที่เก้าแล้ว
ธันวานี่โหยังเหลืออีกตั้งเก้าเดือนเลย นะนี่ทุเรียนอายุแปดปีนะครับพี่ ช่างดำช่างดำดูไว้นะทุเรียนเนี้ยอายุเท่าช่างดำเลยแปดปีเท่ากันแต่ดูดูแขนดูแขนพ่อนี่ทุเรียนแปดปีครับ เทคนิคการทำทุเรียนให้มัน แขนใหญ่แบบนี้ แสดงว่าก่อนหน้านี้พ่อตัดตรงนี้เหรอ
ไม่ตัดข้างบนนะครับ
ตัดนู่นนะนะ ประมาณสามเมตรนะพ่อนะ
สามเมตรครึ่ง
สามเมตรครึ่ง
ถึงสี่เมตร
แล้ว ถึงสี่เมตรไม่เกินนี้
ไม่เกินนี้
แล้วก็ไว้แค่นี้จริงๆเลย
ไว้แค่นี้จริงๆเลย
ตอนตัดตอนนั้นทุเรียนอายุเท่าไหร่พ่อที่ตัดวางตำแหน่งแบบนี้ล่ะ
ประมาณสามปี
สามปีแล้วตัดเลย
ครับ
ไม่ส่งขึ้นแล้ว
ไม่สูงขึ้น
เอาแค่นี้พอ
เพราะอะไร
โหแค่นี้เกินพอแล้วเหมือนพ่อบอกถ้ากิ่งที่ผมถืออยู่เนี่ย นี่สิบลูกไม่หนักนะพ่อ
สิบลูกจะบาย
สิบลูกสบายนะกิ่งนี้ พี่ขวัญ
ค่ะ
กิ่งนี้สิบลูกได้เอาสิบลูกดูหดไป กิ่งนี้หกลูกแปดลูก เบาๆ กิ่งนี้ อีกสักหกลูก
นี่
เบาๆกิ่งนี้สิบลูกกิ่งนี้สิบลูกกิ่งนี้หกลูกไม่ได้
ผมนุ่งใจ
กิ่งพ่อนี่ทุเรียนแปดปีกิ่งนี้หกลูกไม่ได้
ดูลูก
กิ่งนี้
อันนี้คนละรุ่นกัน
หกลูกไม่ได้
อืม
กิ่งนี้ต้องเป็นสิบลูกอ่ะดูดิสวยมากทุเรียนอายุแปดปีนะ
อืม
ทีนี้พี่อยู่นอกแต่นี่ไม่เรื่อง
ถูก
อืม ก็ยังดีที่ไม่ออกปลายกิ่ง
เออเออ
ดูสังเกตดูมันพิเศษอยู่อย่างนั้น
สมบูรณ์มากเลยครับ
อืม
สมบูรณ์มากนะ คือชอบที่พ่อพูดเมื่อกี้อะพ่อพูดว่าทุเรียนเนี่ยเลี้ยงให้มันอิ่มไว้เลย
ค่ะ
เลี้ยงให้อิ่มเป็นหลัก
เป็นหลัก
และก็ได้ได้ผลจริงๆนะครับ
ครับ
บางคนจะชอบบอกว่าก็เดี๋ยวค่อยดูก่อนแล้วใส่
อืม
ค่อยดูใบดูจังหวะใบอ่อนดูจังหวะใบแก่
ก็นั่นแหละเขามา คนมาดูฮานก็ถามว่าใส่ปุ๋ยยังไงบอกว่าใส่แบบนี้แหละ
ใช่
บางคนก็รับไม่ได้มันเยอะเกินว่ะ แต่เราจะเอาเงินจากเขาอะ
อ๋อ
ให้กินเลี้ยงให้อิ่ม
คือมันมันขึ้นอยู่กับการลงทุนใช่ไหมพ่อเออถ้าจะเอาเงินจากเขาเค้นจากเขามาทุกอย่างก็ควรจะให้เขากินให้ดีด้วย
ได้ได้เลย เออ
และจังหวะการใส่ปุ๋ยบางคนต้องใส่แบบตอน ใบกลางนะใส่ตอน
อ่า
ไม่ไม่
ใบ
ตอนเป็นลูกอย่างนี้ค่อยใส่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่
เออ
อ่า
นี่ไม่
ให้พ่อใส่ตั้งนาน
พ่อ ไม่เอาเลย ตั้งเหมือนที่คุยไว้ตั้งแต่แรกใส่ปุ๋ยเดือนละครั้งพ่อก็ใส่เดือนละครั้งที่เราคุยกันตั้งแต่เมื่อสามสี่สี่ห้าปีที่แล้ว
เดือนละ ปี ครับ
ใช่ไหมครับก็อย่างนี้นะ ขอดูอีกโอ้โหกิ่งใหญ่มากนะพี่การพี่การนับให้หน่อยกี่กิ่งต้นนี้ ดูนะแล้วลูกสวยมากนะนี่พี่อยู่นอกนะ พี่อยู่นอกน้องอยู่ในนะอยู่ได้หมดเลยนะอัตราอัตราร่วงเฉลี่ยของน้องยังมีบ้างแต่ถือว่าน้อย สิบห้านะ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้ายี่สิบห้ากิ่ง แล้วถ้าลองเล่นๆกิ่งละหกลูก
อ๋อ
เก่งละหกลูก
เอามากินที่นี่เลย
นะอะไรเขาเอาอะไรมาอ๋อเท่าไหร่ครับถ้ากิ่งละหกลูก เป็นร้อยกว่าแล้วอ่ะ
ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบลูก
ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบกิ่งยิบ
อ่า ร้อยห้าสิบลูกต้นนี้แบกไหวไหมร้อยห้าสิบลูกกิ่งขนาดนี้ใบขนาดนี้ ร้อยห้าสิบลูกเยอะไปเอาสักร้อยยี่สิบเนาะ
ผมตั้งเป้าไว้ห้าสิบลูก
ไม่ได้
ร้อยยี่สิบลูก
<laughs>
ร้อยยี่สิบลูกเนี่ย นะ
สามโลครึ่ง
อ่าลูกละสามโลครึ่ง
สี่ร้อยยี่สิบ
ครึ่งตันแล้วอ่ะ พ่อปีนี้ทุเรียนห้ามทำลูกโต
ใช่นั่นต้องไว้เยอะ
ไซส์มันจะเป็นสองโลครึ่งถึงสามโลเป็นไซส์นิยม
ครับ
สำหรับในช่วงนี้เพราะฉะนั้นถ้าพ่อไว้ห้าสิบลูก โต๊ะลูกละจะไปสี่โลครึ่ง
อ่า
เพราะกำลังเยอะดูต้นแตก ปีนี้ต้นนี้เดี๋ยวพี่ขวัญช่วยจำกันนะ
ค่ะ
ต้นนี้อย่างน้อยเนี่ยต้องร้อยยี่สิบ
อืม
ถ้า
ร้อย
ถ้า
ดูว่าต้นจะเป็นยังไงมั่ง สองโลครึ่ง
ยากแตงโมเลย
สองโลครึ่ง
ขนมสดนะ
ขออีกสักต้นหนึ่งพ่อ
พอพอ
ดอกสวยนะ
ดูนะ
เอาดูต้นนี้ก็ได้ใกล้ๆไม่ต้องเดินไกล
ไม่เป็นไรเดิน
พ่อโอ้โห นี่ หมดคำถามนะครับทุเรียนทำสารหรือเปล่า ลงแพ็คโคไหมตอนนี้ภาคใต้ฮิต
<laughs>
พี่ขวัญ
ค่ะ
ภาคใต้ฮิตกลัวทุเรียนไม่ออก
ค่ะ
ลงแพ็คโค
ค่ะ
ผมเป็นห่วงอย่างเดียวทำสารกลัวมันตาย
พ่อไม่ไม่เอา
ไม่เอา
อะไรที่เป็นเคมีพ่อแทบเอาเอาจริงๆว่าแทบไม่อยากใช้เลย
ไม่อืม
ใช่
แม้กระทั่งเมื่อกี้คุยว่ายาโรยมดนะ
ขนาดว่าโรยโรยมดแกยังไม่เอาเลย
พ่อยังถามอีกถามอีกว่ามันเป็นเคมีหรือเปล่าแค่โรยมดฆ่ามดธรรมดาไม่เอาเลย
ไม่คือคือเราอยู่ทุกวันนั้นนะ
พ่อเดินเองอายุเยอะ
อายุก็เยอะแล้ว
คือให้ให้อยู่กับทุเรียนเป็นนานๆดีกว่าอย่าเอาสุขภาพเราไปเสี่ยงกับเคมีเพื่อจะให้ได้ตังค์ขึ้นมาเนาะ
นี่ถ้าใครมานอนเต็นท์อะไรสบายเลย
สบายเลยไม่มีกลิ่น
อากาศ ไม่มีกลิ่นไม่มีสารเคมีอะไรตกค้าง
เดินคิงพลัสแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ค่ะ
คิงพลัสจริงๆคิงพลัสอย่างเดียวหลายคน
ชิงพัดอย่างเดียวใช้คำแมลง
ใช่
บอกว่ามันช้ามันไม่ตายก็ไม่เห็นใบเป็นอะไรเลยถ้าใช้จริงจังต่อเนื่องก็ใบสะอาด
งั้นเลย
อืม
เออ
ดูดิ ใต้ใบสะอาดหน้าใบสะอาด
อืม
ใช่ไหมพ่อ
ครับ
อืม
ขนาดว่าช่วงหลังบางทีไม่ได้พ่นทุกอาทิตย์นะเดือนละครั้งก็ยังไม่มีปัญหาเลย
และแล้วได้ข่าวว่าช่วงนั้นสุขภาพไม่ดีตอนที่ไปผ่าตัดหลังเนี่ย
ค่ะ
ปาไปตะลังมา
สุขภาพไม่ดีไปหลายเดือนเนาะ
อืม
ช่วงนี้ผมมาก่อนนู้นเนาะ
หกสิบ เดินพอได้แต่ไม่มันมัน
มันไม่ได้อ่าขนาดนี้แต่ตอนนี้เริ่มที่จะขยับ
ปกติถือว่าปกติแล้ว
ถือว่าปกติแล้ว
ใช้ชีวิตได้ปกติ
คิงพัดอย่างเดียวนะครับไม่น่าเชื่อนะ
อืม
เชื่อเถอะแต่ต้องใช้แบบจริงๆแบบพ่อเนี่ยไม่ใช่ใช้แล้วใจไม่ดีบ้างเดี๋ยวมันช้าบ้าง
คือบางคน เขาเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง
อืม
แต่ ขวัญยังบอกลองใส่เอาอินทรีย์เคมีมาลงบ้างผมบอกไม่เอาแล้ว
อืม นี่ทุกวันนี้ อินทรีย์เคมีของคิงออกมาเป็นปีแล้วนะ
มันไม่ได้ใช้เลย
และตัวใหม่หกสามเก้าออกมาแล้วนะ
ก็ไม่ได้ใช้
ยังไม่ได้ใช้เลย
ไม่ได้ใช้
ใช้แต่
ไม่ได้ใช้เลยใช้แต่อ
ตัวคลาสิกตัวนั้น
นทรีย์สีฟ้าตัวคลาสสิก
อืม
ต่อไปต้องเรียกคิงคลาสสิก
คือคลาสสิกแหละ
อ่าเนี่ยพ่อตั้งให้แล้วนะต่อไปจะได้คิงคลาสสิก ขออีกสักต้นหนึ่ง
พ่อเอามาใส่บ้างไม่ไอเนี้ยดีแหละ
อ่าให้เอามาใส่บ้างนะโอ้โหกิ่งแบบสวยมากไม่ทำสารนะครับไม่ทำสารแล้วดู
เอามาเอา ออกไม่เยอะนะ
ดูนะไม่ทำสารนะเนี่ยนะกิ่งหนึ่งนะ
อันนี้ขนาดนี้ควรจะเอา
อืม
รู้สึกว่าว่า
ออกนี่ยังไม่ออก
ใช่ครับบทนั้นต้องบอก
กักโชคอะไรก็ไม่กักที่มาพอในมันก็มาเอง
<laughs> ไม่ มาเห็นนิดเดียวนะเว้ย
ไม่ได้กักไม่ได้อะไรมาถึงก็เอาเป็นดอกแล้ว
เหรอ กักโศกก็ไม่ได้กักโศกแบบจริงจัง
ไม่
มา
ไม่ไม่ต้องวุ่นวายเรื่องกักโศกจริงจังไม่ทำ
ไม่ต้องอะไรเลย
แค่แค่แค่ขนขนแรงนั้นพ่อ
สาร
ค้างไว้ประมาณสักอาทิตย์กว่าๆหลังขนแรงแล้วว่าอาทิตย์กว่าๆไม่ให้
ในช่วงจังหวะฝนแรง อ๋อแล้วก็เว้นไปอาทิตย์กว่าๆแล้วก็ให้น้ำปกติแสดงว่ามันมันถอยน้ำไปได้แค่เจ็ดวันเอง
เออแล้วก็ให้น้ำปกติมาตลอด ครับ นั่นแหละ
ดอกก็มาเลย
ออกมาเลย
มันสมบูรณ์นะครับต้นสมบูรณ์แต่มันแปลกตรงไหนรู้ไหมที่มันแปลกตรงที่ต้นสมบูรณ์ปกติเนี่ยการเดินดอกมันจะออกยาก
อืม
แต่ของพ่อต้นสมบูรณ์นะทุกอย่างดีมาก หยุดน้ำแค่อาทิตย์กว่าๆดอกมาร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มมาจนได้ข่าวพี่ขวัญเครียดกับพ่อไม่ยอมแต่งเลยอ่ะ
อ๋อพ่อยังบอกว่าเสียดายนะพ่อไปแต่ง
เออ ไปขอเดินตรงนู้นอีกสักนิดนึงเพราะปกติตอนมาเนี่ยโซนล่างโซนนี้ไม่ค่อยมาเดินปกติเราจะเดินโซนนู้นเนาะ
ไม่ไม่เดินได้ไม่เป็นไร อ่า ครับ
ไม่ไม่เคยมาเดิน
พอจะรีบไปสวนอื่น
เออใช่เพราะ
ตอนนี้ได้เต็มที่เลย
วันนี้มีโอกาสอยู่นี่ได้ถึงเย็นนะครับ
เออรู้ปลวกปลวก
ปกติจะไปฝั่งนู้นซะมากกว่า
ปีหน้าเดี๋ยวมากาง
ต้นนี้สีแดงอีกแล้ว
ปลวก
ปลวก เดี๋ยวแอบแอบแอบขออนุญาตแอบนินทาพ่อนิดนึงได้ไหม
แต่
อันนี้หมู
หมู นี่
หมูหมูตอนปลูกพ่อปลูกระยะ
นั่นแหละ
ไม่ได้ตอน
ห่าง
ก็ตัดออกไปเยอะแล้วแต่
ผูด
ใช่ตรงนู้นบริหารไปเยอะแล้วเนาะพ่อเนาะ
ตอนนี้มันเสียดายแหละ นั่นแหละ
นู่นนู่นนู่นตัดไปหมดแล้วเหลือแต่สองต้นตรงนี้มันเห็นเห็นต้นเดียวแล้วมั้ง
เออ เออเหลือเหลือบ้างเล็กน้อย
เพราะเพราะเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีเยอะมากเลย
นั่นแหละก็ตัดหมดแล้ว
ตัดหมดแล้วต้นนี้มันงามก็เลยไว้ก่อน นี่ ปลวกถามกันบ่อย
เออ
ตายไหมดูสิตายไหมโอ้โหดอกอลังการมากครับ ไม่ใช่ทำสารนะเนี่ยไม่สารนะ แล้วก็ปลายกิ่งไม่มีนะไม่ใช่พ่อมาแอบแต่งนะพี่ขวัญไม่รู้นะ
ไม่ เออไม่มีตัวแล้ว
เออ เออนี่ปลวกครับ คนชอบถาม ปลวกทำทุเรียนตายไหมดูเอาเองก็แล้วกัน มันก็ดีเหมือนกันนะพ่อนะ
นั่นแหละ
มันทำให้ต้นสะอาดไม่ต้องที่มาขูดเปลือกออกให้ปลวกมากินซะ
ตอนแรกก็เครียดนะก็ไลน์ไปถามคุณไก่คุณคุณไก่ก็บอกว่า
อ๋อ
ก็ไม่เพราะมันกินเปลือกไม้ปลวกอ่ะ
อืม
กินกิน
มันไม่
ใช่
ไม้แห้ง
ได้กิน
มันก็กินไม้แห้งไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
พ่อถามนิดนึงเห็นดอกร่วงเยอะเนี่ยเครียดไหม
ไม่ไม่เลย ก็รู้อยู่แล้วว่า มันมันมันต้องเอาออกเยอะ อันนี้หลังจากนี้จะต้องต้องแต่งดอกแล้วแหละ
ต้องเริ่มแต่งแล้ว
แต่งแล้ว
พอเริ่มคัดแล้ว
เลือกลูกแล้ว
ปัดเกสรไหมปัดดอกไหม
ไม่
ไม่ปัด
มีผึ้งเยอะ
มีผึ้งเยอะอ่าใช้อินทรีย์น้ำผึ้ง
พึ่งเยอะเออใช่แกบอกว่าพึ่งเยอะ
ก็ก็ช่วงนั้นผมจะฉีดไอ้คิงพัดก็ไม่กล้า
เยอะ อ๋อช่วงจังหวะดอก
อืมใช่ใช่
ผ่านดอกบาน
บานพ่อก็จะหยุดแค่คิงพลัดในช่วงจังหวะนั้น
แล้วอย่างอื่นก็ไม่ใช้เลย
อย่างอื่นก็แล้วดูนะกล้องมาดูใกล้ๆหน่อย
พึ่งเยอะ
นี่ไม่ได้ปัดเกสรนะไม่ได้ปัดดอกนะดูการบิดเบี้ยวของทรงลูกสิแทบไม่มีเลยนะน้อยมากนะครับ ดูนะสวยนะ นี่ไม่ได้ปัดเกสรนะ
ช่อยาวดีอยู่
เออช่อยาวแล้วก็ดอก
อันนี้สองรุ่นนี้
สวย นี่ดอกสวยนะครับช่ออวบ
อันนี้น่าจะไม่เอานี่ตอนนี้มันเยอะ
อันนี้ไม่เอาดีกว่า
ค่ายนี้ในเรารุ่นนี้
ชุดนี้ไม่เอานะครับ
มันได้แต่งอันนี้เลย
อืม อืม
คือคือคือรุ่นหลังนี้ไว้เป็นต้นไปเลย
อ่า
นี่ออก
ทำรุ่นเดียว
ทำรุ่นเดียว
สรุปว่าทำรุ่นเดียวแน่นอนเพราะว่าจะได้บริหารน้ำได้ง่าย
ใช่ แต่ทางนู้นออกออกรุ่นรุ่นรุ่นนี้ออกออกหลายต้น
อืมรุ่นน้องเนาะ
แต่รุ่นนี้ รุ่นน้องแต่อันนี้ไม่มี
อ๋อก็คือรุ่นเดียว
รุ่นเดียว
คือสรุปว่าทั้งแปลงเนี่ยไม่ว่าใครจะมากจะน้อยบริหารรุ่นใหญ่เป็นหลัก
รุ่นใหญ่เป็นหลัก
รุ่นที่ออกมาน้อยไม่เอา
ไม่เอา
อ๋อ ไม่ว่าใครจะอยู่พี่อยู่น้อง
อันนั้นแหละ
นะครับโอเคพ่อมันทำได้จริงไหมเนี่ย แนวทางอินทรีย์เนี่ยเราเจอกันมาห้าปีแล้วมั้ง
ก็น่าจะได้นะ
ได้นะ
ก็รู้ไอ้ไอ้อย่างอื่นมารบกวนไม่มีเลยอ่ะ
ห้าปีได้แล้ว
มีรุกรากเน่าโคนเน่าแต่ตอนนี้ก็เอาอยู่แล้ว
ที่โรครากเน่าโคนเน่ามีตายไปสี่ห้าต้นเหมือนกันเพราะว่าสุขภาพตอนนั้นยังไม่โอเค
สี่ห้าต้นก็ ก็คนมันป่วยเรียนก็ป่วยตาม
คนมันป่วยก่อนเรียนมันก็ป่วยตาม
คือต้นมันต้นต้นโศกกันดูไม่รู้
แต่เรื่อง ดูไม่รู้ครับขายอย่างเดียว
เขาเขาก็ดูไม่รู้ <laughs>
นี่ขายอย่างเดียว ไม่รู้
ผ่านจอ
<laughs> ดูผ่านจอถ้าถ้าใครจะมาเที่ยวพ่อไม่เคยห่วงนะมาแลกเปลี่ยนความรู้
คือ ไม่ไม่หวงได้ได้
มาแลกเปลี่ยนองค์ความรู้กันเรื่องการทำทุเรียนเนี่ยผมอะชอบพ่อสนิทตั้งแต่เรามาคุยกันครั้งแรกเลยพ่อบอกว่าพ่อไปดูงานที่จันทบุรีมาก่อนอ่าโทษทีไปดูที่ระยองมาก่อน
ระยอง
นะครับที่วังวังอ่าวังว่าอ่าโทษทีวังจันทร์
ของเย็ด วังจันทร์ของ
อ่าไม่บอกชื่อหรอกหรือบอกก็ก็ของ
นั่นแหละ
เสียเฮียไตอ่า
เฮียไต
ใช่
แล้วก็ไปดูแนวทางการไว้กิ่งพ่อเห็นอยู่ครั้งเดียวจำได้ว่าก็จะกิ่งเดียวมันแขวนได้สิบกว่าลูก
ก็สวนนั้นไปดูของเขาสามสิบแปดปีแล้ว
อ่าอายุทุเรียนเขาสามสิบแปดปีแล้ว
ตอนนั้นแปลงนั้น
ใช่ใช่สามสิบแปด
แปดสิบแปดปี
อืม
เล็กๆหกปีที่แล้วนะ
แกมาพี่ชายพอรุ่นโบอ่ะ
ใช่ ก็เลย
แปดสิบไร่อืม
สบายใจ มีความสบายใจว่าทุเรียนเราไม่ต้องไว้สูง
เป็นต้นไม้อย่างกับในหนัง
ใช่ไหม
Lord of the Ring เลย
Lord of the Rings มันออกข้างอย่างเดียว
ใช่ เป็นป่าเลย
นั่น เต็มเป็นป่าเลย
ถูก
ป่าดึกดำบรรพ์ทุเรียน
ไปดู
พอกลับมาบริหารเองก็เราไม่จำเป็นต้องไว้สูง
ใช่
เอากิ่งให้น้อย และ
ให้แข็งแรง
วันนี้ก็สำลิดผลจริงๆนะ กิ่งไม่เยอะกิ่งน้อยกิ่งใหญ่ดูสิ เนี่ยกิ่งใหญ่คุณจะไปเจอกิ่งขนาดสามนิ้วครึ่งแบบเนี้ย ก็ต่อเมื่อทุเรียนคุณสิบกว่าปีเท่านั้น แต่นี่คือทุเรียนอายุแปดปีกิ่งขนาดนี้ การบริหารจัดการมาแลกเปลี่ยนก็ได้นะพ่อ
ครับครับ
เห็นได้ข่าวว่าก็มีคนมาพูดมาคุย
ไม่
ใช่
มาถามหามาปรึกษากันอยู่บ่อยๆว่าทำยังไง
บ่อย ก็ไม่หวง
แต่ก็จะมีแต่คนมา
แต่บอกอย่างเดียวว่าให้มันกินให้อิ่ม
ให้มันกินให้อิ่มเทคนิคการทำทุเรียนให้ไม่เครียดคนก็ไม่เครียดเจ้าของก็ไม่เครียดคือให้มันกินให้อิ่ม เราจะไม่ต้องเหนื่อยกับมันมาก ทุกวันนี้คนเหนื่อย
จริงๆ ไอ้
ดูแลยอด
ไอ้คิงพลัสไอ้ปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์ตัวนี้แหละใส่แล้วประมาณสักครึ่งเดือนมันก็ยอดมาแล้ว
อ๋อ จับจังหวะมันให้ได้พ่อใช้จนเข้ามือแล้วล่ะเพราะนี่น่าจะ
ครับ ปกตินี่ให้ใส่ใส่ปลายทรงพุ่มแต่พอจะเอานี้นี่เขา
ขยับเข้ามาข้างในสาดเข้ามาข้างในหน่อย
หดขยับเข้ามาข้างใน นั่นแหละ
เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์พี่ขวัญไว้ให้นะตรงนี้เนาะ มาดูได้ว่าทุเรียนที่ไม่ได้ทำสาร
ไม่ได้ทำสาร
ทุเรียนที่ไม่ได้แต่งดอก ทุเรียนที่เลี้ยงแบบอินทรีย์นำจริงๆและอินทรีย์นำไปไกลมากๆด้วยเคมีแทบไม่ได้ตามมาให้เห็นเลย
ค่ะ
พูดได้ว่าสามสี่ปีนี้เคมีไม่ได้เข้ามาเลย
เคมีไม่ได้เข้ามาเลยนะครับ สามสี่ ปีหลังเนี่ยนะครับก็ดูแล้วใบสวยมากนี่นี่ดูแหมดูใบขอดูใบเนี่ยเนี่ยดูใบนี่ใบอินทรีย์เหรอ
<laughs>
ใช่ไหมนี่ใบคิงนะ
ใช่ค่ะ อืม
หน้าใบสะอาดหลังใบสะอาดโดนจักจั่นฝอยอ่ะโดนไก่แจ้
ใช่ค่ะ
นิดหน่อย
กุดกิดไปนิดหน่อยใบก็ยังดึงออกมาได้ใหญ่ขนาดนี้
แล้วก็ใส่อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์โรคจะน้อยโรคหมายถึงว่าแมลงมันจะ
อืมคือตัวลิกลิกนินมันจะสร้างขึ้นมาดีเนาะ
แตกยอดแมงเขาร่วง ใช่
คือมันมันเป็นภูมิคุ้มกันผมใช้ไคโตซานกับ
อ๋อ
โคตามิโน
ไคโตซานใช่
สูตรหนึ่งสูตรสองไม่เคยขาดนะครับมันสร้างภูมิขึ้นมาได้ส่วนหนึ่ง
ไม่เคยขาดนะ พอพอพ่นตัวนั้นใบจะเป็นพวงเลยออกมา
เห็นชัดเจน
ครับ
นะครับ อ่าสะเดาครับสงขลาครับพี่ขวัญฝากเบอร์นิดนึงครับ
ค่ะ ค่ะ
เบอร์พี่ขวัญอยู่ตรงนี้นะ
ค่ะ
เชิญเลยครับ
ศูนย์แปดหนึ่งเก้าห้าเก้าสี่สี่แปดสองค่ะ
พามาเที่ยวได้
ค่ะได้
พ่อยินดีให้คำปรึกษาไม่หวง
ค่ะ
ไม่ไม่ห่วงไม่ห่วงไม่
ความน่ารักของพ่อคือไม่หวงเลยถ้าเชื่อก็ทำถ้าไม่เชื่อก็ถือว่าเอาไปประยุกต์ใช้กันแลกเปลี่ยนกันถ้าอดทนไม่ได้
ก็ นั่นแหละ
ค่ะ
ไม่แบบว่าอืมถ้าหลายคนมันจะไหวเหรอพ่อก็เอาไปประยุกต์ adapt แลกเปลี่ยนกันนะครับเป็นอย่างนั้นครับวันนี้ขอบคุณพ่อสนิทมากขอบคุณพี่ขวัญมากนะครับขอบคุณ
อืมใช่ ค่ะ
ครับครับครับ
ครับนี่ นี่นะดูกิ่งเบลเลอร์เลย
นี่ประมาณวันที่สิบห้าวันนั้นกิ่งไอ้ไอ้หางไหม้แล้ววันที่ยี่สิบ
โอ้ ที่ที่ที่บานเนาะ
อย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากอาจารย์กริชนะครับ